สวัสดีครับ ผมรัชพลเพชรลักษณ์วิศวกรฝ่ายเทคนิคดูซาน วันนี้จะมาแนะนำรถขุดรุ่นใหม่นะครับ ที่เพิ่งสั่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เป็นรุ่น DX 225 LC ในรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์คอมมอนเรล 6 สูบ จะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีการปล่อยมลพิษต่ำรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ในรถรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับฟังก์ชันและก็ออปชันอีกมากมาย รับรองว่าถูกใจสายออปชันกันอย่างแน่นอน จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามไปดูกันครับ สำหรับช่วงล่างของรถขุด DX 225 LC นะครับ ความยาวแผ่น track เนี่ยจะอยู่ที่ 80 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้าง track นะครับจากซ้ายไปขวาเนี่ยจะอยู่ที่3เมตร20 เซนนะครับ ซึ่งความกว้างมากเนี่ยจะทำให้การทรงตัวของรถขุดเนี่ยดีขึ้นนะครับทำให้เวลาเราทำงานตักงานหนักๆเนี่ยรถมันไม่โค้งนะครับ แล้วก็ทำงานได้ปริมาณที่มากขึ้นครับ ส่วนชุดโรลเลอร์นะครับจะเป็นโรลเลอร์แท้จากโรงงานดูซานนะครับ ซึ่งใช้ซีลกรุ๊ปคุณภาพสูงนะครับ แล้วก็มีบรรจุน้ำมันที่ใช้แบบตลอดอายุการใช้งานโดยที่เราไม่ต้องมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันในโรลเลอร์นะครับ ใช้จนกว่าโรลเลอร์จะสึกเลย เฟรมช่วงล่างนะครับ ก็จะมีการเชื่อมเสริมเพื่อให้มีความแข็งแรงครับทำให้การใช้งานในยาวนานขึ้นครับ สำหรับบุ้งกี่ในรุ่นนี้นะครับ จะเป็นบุ้งกี่แท้จากโรงงานดูซานนะครับ ความจุไซส์ใหญ่พิเศษ 1.17 คิวนะครับ มาพร้อมกับการเสริมเล็บและเหงือกแท้จากดูซานนะครับ แล้วก็แก้มข้างก็แท้จากดูซานด้วยเช่นกัน ซึ่งตัวนี้นะครับรับรองว่าถูกใจสายจุอย่างแน่นอน และอีกอย่างนะครับที่ลูกค้าชอบใจมากๆ แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับ ก็คือชุดสลักนะครับ ซึ่งชุดสลักที่มีการชุบ hard chrome นะครับ จะทำให้มีความลื่น แล้วก็การสึกหรอเนี่ยต่ำอายุการใช้งานนานขึ้นครับ ลูกค้าหลายท่านก็บอกว่าเปลี่ยนเล็บไปหลายชุดและสลักยังไม่คลอนเลย ซึ่งรถขุดรุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับชุดลาย Quick Coupler นะครับ ซึ่งไอลายตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่เปลี่ยนใช้อุปกรณ์เพียงแค่เราติดอุปกรณ์ Quick Coupler เข้าไปเนี่ย เช่นเราจะเปลี่ยนเป็นเบรกเกอร์เป็นหัวสว่านเนี่ย เราก็ใช้การล็อกสลักแบบเร็วได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งตอกสลักนะครับ แล้วก็ออปชันที่มาพร้อมกันในรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นลาย piping แบบ two way นะครับ ซึ่งจริงๆมีให้เลือกทั้ง 2 โหมดด้วยกันนะครับ ก็มีแบบ one way แล้วก็แบบ two way อย่าง one way เนี่ยเราไปใช้กับพวกหัวเจาะนะครับหรือว่าเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น two way เนี่ยเราก็ไปใช้กับพวกปากคีบหัวหมุนหัวสว่านหรือ pile driver อะไรพวกนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้ง 2 ลายนี้นะครับ เราไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการติดตั้งนะครับ พวกนี้นะครับจะติดตั้งมาจากโรงงานที่เกาหลีเลยครับ และที่เห็นอุปกรณ์ตัวสีเงินนี้นะครับ เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับจะเป็นออปชันพิเศษที่เสริมมาในรถขุดรุ่น DX225LC นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็จะติดอยู่ทั้งหมด 3 ตัว 2 ตัวนี้จะติดอยู่ที่โคนบูมนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่จะติดอยู่ที่กระบอกอาร์มครับซึ่งไอ้ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า Pilot Check หรือว่า วาล์วกันตกนั่นเองนะครับทำหน้าที่สร้างความปลอดภัยให้กับอุปกรณ์ เช่นเราใช้ไปแล้วเนี่ยเกิดสายแตกนะครับ แทนที่อุปกรณ์เนี่ยจะตกลงมากระแทกพื้นนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะบล็อกไว้นะครับ หรือบางทีเราทำงานอยู่ข้างหน้าเนี่ยเกิดสายแตกขึ้นมาเนี่ยอุปกรณ์ ที่มีน้ำหนักเยอะๆนะครับ เช่น boom arm เนี่ยมันจะร่วงลงมาทำให้มีความอันตรายครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยหมดกังวลเรื่องอันตรายเลยนะครับ ปลอดภัยมากๆครับผมสำหรับเครื่องยนต์นะครับจะใช้เป็นเครื่องยนต์ Common Rail 6 สูบโมเดล DL06 นะครับซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้โรงงานดูซานเป็นผู้ผลิตเองสำหรับเครื่องยนต์ Common Rail เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่เพิ่มมากขึ้น และยังรองรับน้ำมัน B10 ด้วยครับในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยจะใช้เป็นปั๊ม K3V112 ซึ่งได้รับความนิยมค่อนข้างมากในรถขุดเนื่องจากการใช้งานอายุการใช้งานที่ยาวนาน แล้วก็อะไหล่เนี่ยหาง่ายมากๆครับ สำหรับในห้องควบคุมนะครับก็จะให้ความรู้สึกที่มีความกว้างถึง 360 องศาทำงานได้สะดวกนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยจะมีโหมดการใช้งานด้วยกันอยู่ทั้งหมด 3 โหมด คือโหมด Eco สำหรับโหมดการใช้งานแบบประหยัดพลังงาน โหมด Power แบบใช้งานหนักๆนะครับ โหมด Standard ใช้งานทั่วไปนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันพิเศษนะครับ ในรุ่นนี้ก็จะมีการควบคุม line piping นะครับ สามารถปรับอัตราการไหลได้จากหน้าจอเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปปรับที่ตัวอุปกรณ์อื่นๆ ของตัวรถนะครับ เรากดอยู่ที่หน้าจอเลย และตัวปรับอัตราการไหลนะครับ จะเป็นการเซตที่ตัวปั๊มเลย คือไปลดที่ตัวปั๊มไม่ได้มาหลีน้ำมันนะครับ แต่ตัวนี้เราไปลดที่ปั๊มทำให้กินกำลังน้อยลง ไม่มีความร้อนเกิดขึ้นในระบบด้วยครับสำหรับชุด control joystick นะครับยังคงเป็นระบบ Pilot อยู่ จะให้ feeling ในการขับ ถ้าเป็นระบบไฟฟ้าเนี่ยจะทำให้รู้สึกเวลาเราควบคุมเนี่ยมันรู้สึกว่าหลอนดึงไปไม่มาอย่างนี้นะครับแต่ระบบ Pilot เนี่ยยังมีความรู้สึกรั้งๆเวลาที่เราใช้งานหนักๆนะครับแต่ว่าใช้งานนานๆแล้วไม่เมื่อยนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ จะเป็นเบาะที่สามารถปรับน้ำหนักตามคนขับได้ อย่างเช่นเราน้ำหนัก 80 โลเนี่ยเราก็ปรับให้มันตรงกับเลข 80 เวลาเราทำงานกระโดกไปกระโดกมาเนี่ยมันไม่เมื่อยนะครับ แล้วไม่รู้สึกโคลงมากขณะทำงานนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถขุด DX225LC คันนี้ ทั้งออปชั่น ทั้งช่วงล่างโครงสร้างเครื่องยนต์จัดเต็มแบบนี้ถูกใจกันไหมครับ หากท่านใดสนใจจะทดลองขับนะครับ ก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่ศูนย์บริการทั่วประเทศครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ด้านล่างคลิปนะครับ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องทาง Worldtractor1996 YouTube นะครับ แล้วก็แฟนเพจ Facebook ดูซานไทยแลนด์สำหรับคลิปต่อไปนั้นนะครับ จะมีคลิปดีๆ เป็นฟังก์ชันการใช้งานหรือรถรุ่นไหนนั้น ยังไงอย่าลืมติดตามกันนะครับ ดูซานเครื่องจักรเพื่ออนาคตที่ดีกว่า